วันนี้อยู่กับพี่เตตะวัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมไปเอากล้องมาคนก็ได้ถ่ายสัตว์ก็ได้คนก็ได้ครับ
นี่
ไงก็ถ่ายจริงจังนะถ่ายจริงจัง
ต้องโชว์แล้วต้องโชว์ไม่มันอยู่ที่เลนมั้ง ฮะ
ไม่ได้ใส่เมมมาไม่ได้ใส่เมมมา เฮ้ยไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ เฮ้ยสนุกอ่ะพี่เผือกไหนบอกมาพักผ่อน
ก็เนี่ยกูก็ด่าเจนอยู่เนี่ย
ลูกก็กินมาเยอะเหมือนกัน
ครับอุ้ย
โอ้ ได้เตเยี่ยม
คอนเทนต์แหละแต่เขาก็ไม่ยมเลย
เขาไม่ยอมเลย ปิวนะ
แต่ตอนนี้ลมไอยมมันไม่ยมหรอกแต่ลม
ลมอ่ะ
ย้อน ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey ค่ะวันนี้อยู่กับพี่เตตะวัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือเป็นครั้งที่2ของเตที่มา GPS กับเราใช่ไหม
พี่เผือกจำได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ฝรั่งที่หัวหินก็จำได้เตมันมีหลายคน
วิ่งสับถ่ายจนเกือบเคอร์ฟิวอ่ะ
อ๋อเออใช่ตอนนั้นมันตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบ
ช่วงเคอร์ฟิวช่วงแบบว่า
อ๋อเออที่แบบไม่ค่อยได้เนอะ
ใช่ใช่
อ่ะแล้ววันนี้ทำไมถึงหลอกเตมาอีกเจน
คือเห็นช่วงนี้พี่เตเขาทำงานเยอะมีรายการเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้เที่ยววันนี้เราได้คิวเขามาก็เลยพาเขามาเที่ยวหน่อย
แน่ใจว่าพามาเที่ยว
มี challenge นิดหน่อย
มี challenge ด้วยโอเค
มี challenge นิดหน่อย
ช่วงนี้เขาอินกับการแบบถ่ายรูปสัตว์
อินหมายถึงว่าอยากถ่ายนะแต่ว่า
อยากถ่ายนก
แทบไม่เคยได้ถ่ายเลยเคยไปถ่ายมาแค่ที่เดียวเองไปแก่งกระจานครับตั้งใจไปแบบไปเจอนกหลายพันมากสุดท้ายแบบเหมือน
ยังไม่มีโอกาสเลย
feel พี่แบบพาเพื่อนไปกินแล้วบอกร้านอาหารนี้อร่อยมากแล้ววันนั้นเปลี่ยนเชฟไม่มาพอดี มันบอกปกติมีจริงๆเนี่ยลูกมันรอกินอยู่มันต้องมาวันนั้นอยู่ดีก็แม่ใจแตกไม่กลับมาหาลูก
วันนั้นแม่ไม่มา
แม่ไม่มา
เดี๋ยววันนี้จะพาเตไปหาคาเฟ่ที่มีสัตว์เอ๊ะมีปะวะคาเฟ่เรามีสัตว์ปะวะ
คาเฟ่ไม่มีสัตว์
ไปคาเฟ่ที่ไม่มีสัตว์แต่ว่าจะมีสัตว์อยู่อีกที่หนึ่ง
เอา
อันนี้ผมเอากล้องมาคนก็ได้ถ่ายสัตว์
งงว่า
นี่
ก็ได้คนก็ได้ครับ
ไปกล้องเยอะมากนี่คืออะไรอันนี้คือนิคอน
อันนี้เป็นกล้องแบบไลฟ์สไตล์นิดนึงอะไรเงี้ยก็อันนี้วันนี้กะจะไม่ได้ถ่ายนกกระถ่ายพี่เผือกแทน
อ๋อ เอ๊ะ
แต่ให้พี่เผือกบินนะ
สัตว์นะโจทย์คือสัตว์นะ
อ๋อ สัตว์ประเสริฐครับพี่เผือกเราคือสัตว์ประเสริฐ
โอ้ย โอ้ยไม่ได้ยินคำว่าสัตว์ประเสริฐมานานแล้วว่า คือเหมือนตอนเด็กๆเวลาเราด่าใครเราแกล้งใครอ่ะเราด่าไอ้สัตว์ประเสริฐ
ใช่เราเลี้ยงได้ ไอสัตว์ ละใช่
สัตว์ประเสริฐเอาไปเดี๋ยวเราออกตัวนะเอ๊ะแล้วอีกตัวหนึ่งอะไรเมื่อกี้
อันนี้เป็นเอาไว้ถ่ายกัน
โอ้ยนี่อะไรนี่ลำเท่านี้ไอ้เจนโอ้โหซูมได้อีก
ตอนที่คุยกันเห็นมีกล้องตัวหนึ่งที่จำฝังใจมากว่าแบบซื้อมาทำไม
ไหนกล้องอะไรอ่ะ
มันมีหลายอันมากที่ซื้อมาทำไมถ้าซื้อมาทำไมสุดคือช่วงนั้นที่ทำงานหนักมากๆน่าจะ
อ่า
feel ครบรอบ100 ปีของวงการภาพยนตร์จะเป็นรุ่นพิเศษทำขึ้นมาแบบไม่ถึง100ตัว
อ่าฮะ
เลนส์เป็นสีทองในตัวกล้องเนี่ยจะมีฟิลเตอร์ฟิล์มให้ซึ่งเตเป็นคนชอบภาพโทนฟิล์มแล้วยิ่งพอมีฟิลเตอร์ฟิล์มแล้วหูชอบมากอยากใช้อะไรเงี้ย
อ่า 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 อ่าปรากฏ
ประมาณ
โอเค5โอเค
เศร้าเศร้า
จนถึงทุกวันเนี้ยยังไม่เคยออกมาใช้เลยอันนี้ได้มาจากญี่ปุ่นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ซื้อทำไมเหมือนกันอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เวอร์ชันที่เข้าไทยเป็นสีดำแต่ว่ามันมีเวอร์ชันที่หนังเป็นสีสีแต่ว่าเวอร์ชันนั้นจะขายแค่ที่ญี่ปุ่นแล้วพอไปญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยไปร้านกล้องมือสองที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันมีตัวเนี้ยวางตั้งอยู่
คิดไหมคิดนานไหมพอเห็นน่ะ
คิดพยายามหาเหตุผลแบบเหมือนเราจะชอบเนี่ยเราจริงหาเหตุผลถ้ามันมากเกินแบบ
สีเราก็ชอบมากมั้ง
แต่มันสวยเนอะเหมือนเราเห็นภาพว่าเกิดเรามีลูกค้าที่สีแดงหรือเป็นช่วง
ใช่
งานตรุษจีนวาเลนไทน์อ่ะ
ใช่
เราเอาไปถ่ายเพื่อนเราก็ต้องมีกล้องสีแดงดิคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวกลับไปก็ขายสีดำก็ได้เราซื้อสีแดงมา
อันนี้
จนถึงตอนเนี้ย
ก็คือขายไปละ
ยังไม่ได้ขายอยู่ในรถอะไรซึ่งเตรียมมาจะขายอยู่ในรถด้วยพี่เผือก
เอามาขายพี่เผือกต่อ
ไม่โฟกัสเร็วมาก
เดี๋ยว พนมมือทำไม
ลูก
เจนชวนคุยเรื่องอื่นดิเจนเนื้อหาเรามีตั้งเยอะแยะ
หน้าตาบางขุนเทียนเปลี่ยนไปจากความทรงจำไหมคะ
เนี่ยเหรอบางขุนเทียน
เอานี่พงเทียนแล้วเหรอครับ
ใช่เราเข้ามาแล้วเหรอ
นี่ดอกไม้อะไรรู้ไหมครับสีเหลืองเนี้ยย่าเคยบอก
ดอกอะไรคะ
หยอกดอกคูณ
ผมตอนเด็กๆไม่ใช่ครับถ้าสมมติพูดชื่อไม่ครบสามารถเป็นคำด่าได้
ดอก เป็ด
ไม่ใช่
อะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ
คำด่าคือดอกอะไรครับเวลาเราด่าคน
ดอกทอง
ดอกทองมันมีต่อครับ
ดอกทองประกายแสด
โอ้
ดอกทองอุไรครับ
ดอก ทองอุไร
ใช่ย่าเคยบอกเตตอนประมาณเราเด็กๆอยู่กับย่าตอนแบบ10
อ่า
กว่าขวบแต่จนถึงวันนี้ยังจำได้เลยเนี่ยดอกทองอุไรครับ
ครับ เนี่ยเหรอ ชัวร์นะ
ใช่ครับ
เอาอินเสิร์ตเผื่อไว้สิเผื่อไม่ใช่
ดอกไม้พันดอกไม้ที่ย่าชอบพูดถึงนะ
ครับมีอะไรอีก
ชมนาทชมนาทจะมีกลิ่นคล้ายๆนม
เฮ้ย นมหมายถึงนมดื่มหรือว่านม หรือว่า
ดอกโมกดอกโมก
ดอกโมก
อันนี้ก็ต้องออกเสียงดีๆครับเพราะว่า ไม่ ดอกโมก
ถ้าเกินไปคีย์หนึ่งอ่ะ
กำลังจะบอกว่าถ้าอีกคีย์หนึ่งต้องถาม
ใช่ โมกก็หอมโมกแก้วจะอยู่ในกุผมว่าหอม
โอเค
โมกจะห้อยลงมา
โมกจะห้อยลงมา
โมกจะห้อย
ไม่ โมกมันจะเป็นพวงแล้วมันจะขาวๆ
โมกเป็นพวงเลยเหรอ
โอ้ยนี่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงอันนี้พูดจริงคือตระกูลสีขาวดอกแก้วดอกพุธดอกโมก
แสดงว่าในสมองเตตอนนี้เราแบ่งหมวดหมู่ของดอกไม้ไว้เป็นสีเหรอหรือกลิ่นเราใช้อะไรแบ่ง
ไม่ผมก็จะเอาแต่จะเอาเป็นสีแหละผมว่าเป็นสี
เป็นสีใช่ไหมแต่ชอบธรรมชาติ
ชอบธรรมชาติใช่
ชอบธรรมชาติ
วันนี้แหละธรรมชาติเต็มที่เลยล่ะ
แล้วสัตว์นี่ชอบทุกชนิดไหม
สัตว์ชอบแค่สัตว์ดุร้ายครับ
ต้องดุร้ายเหรอ
ใช่งูเห่าเงี้ยจะมีแบบงูเห่าอินเดียงูเห่าหม้องูเห่าไทยงูเห่าอะไรเนี่ยหรอไหม
ทำไมเพราะ คือพี่เป็นคนเกลียดงูมากแต่ว่าเวลามีคลิปงูมันหลุดผ่านตามาอย่างเงี้ยชอบคลิกแบบมันเผลอเข้าไปดูแล้วคราวนี้อัลกอริทึมมากัดจับงูเห่างูจงอาง
จริงเหรอ จะชอบดูใช่ไหม ก็จะมาแต่งูผม ผมชอบงูจงอางมาก
ไอ้มีชื่อกลุ่มว่างูไทยอะไรก็ได้
ผมอยู่กลุ่มนั้น
เฮ้ย
ผมอยู่กลุ่มนั้นงูไทยอะไร
แม่งมาทุกวัน
แล้วเขาจะชอบมาถามว่าอันนี้พันธุ์อะไรแล้วคนตอบแบบ
นี่งูอะไร ใช่
ผมเนี่ยผมเหมือนชอบทำข้อสอบตลอดเวลาผมจะชอบเข้าไปดูในกลุ่มนี้แล้วก็แบบเฮ้ยไม่เรื่องไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ในกลุ่มนี้
ใช่ พี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
ผมอยู่
แต่กลุ่มมันมาให้กูเห็นทุกวัน
งูไทยอะไรก็ได้
บองหลาค่ะ
บองหลาเฮ้ยพี่เบิร์กอยู่ในกลุ่มนี้คนอยู่เหอะอยู่เดี๋ยวผมจะกดเข้าให้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่จอยไม่จอยเด็ดขาดทั้งเกลียดทั้งกลัวเดี๋ยวก็กดเข้าไปดู
ถ้างูไทยที่ผมจะชอบนะคือต้องเป็นสายดุแบบเหมือนพิษแรงๆนะแมวเซาอย่างเงี้ย
ว้าย
อีกอันหนึ่ง
กับป่าเหรอ
ใช่ตระกูลนะทับสมิงคาทับสมิงคาจะคล้ายงูสามเหลี่ยมจะเป็น
ทับสมิงคลา
อันนี้คือชอบ
หืออะไรหืออะไรกูเกลียดดูขนกูดิเนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบเกลียดมันมากทั้งการเคลื่อนไหวทั้งแบบ ความมีพิษของ อย่างเงี้ยถกกูทีเดียวกูตายเลยบ้าเปล่าไอ้ เสืองับกูทีนึงกูยังไปเย็บแผลได้
เนี่ยผมจะชอบอะไรพวกนี้เด็กๆก็จะแบบเหมือนแบบเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนเราก็จะชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ดูสัตว์พวกนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกตระกูลที่ชอบคือพวกตระกูลเครื่องบินเด็กๆก็จะชอบดูนี่มาก
อ่านหนังสือ พาณิชย์
Air Force One ดูประมาณ
โอ้ย 50,000 รอบ
เกิน 20 รอบโอ้โหดูแบบ Harrison Ford
โอ้ยลูกพี่ชอบเรือรบมากตอนนี้เรือเดินสมุทรเรือรบชอบมาก
คือ เรือรบที่ผมเป็น main ฮะเรือที่ชอบสุดนะบิสมาร์กของ
บิสมาร์คลำเดียวกับลูกพี่
ผมเป็นลูกพี่เผือกได้ไหมครับ บิสมาร์ก
ไม่พี่กำลังจะพูดว่าหรือลูกพี่จะโตไปเป็นเตวะแล้วเตมันพูดบิสมาร์กออกมาน้องลูก ลูกครับ
ลูกพ่อ
พอเขาเห็นตึกเหล่านั้นมันมีคลิปตึกเหล่านั้นถล่มเขาชอบ destruction
เฮ้ย เขามีเฟซ add เฟซได้ไหมครับ
ยังไม่มีโซเชียล
ยังไม่มี 5 ขวบ
เราสามารถเป็นเพื่อนอ๋อเราเป็นเพื่อนกับเด็ก5 ขวบได้ไหมอ่ะ
5 ขวบ
ได้แต่ว่าเขายังไม่มี account โซเชียล
ยังไม่มี
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวพี่จะกลับไปเล่าว่ามีพี่คนหนึ่งชอบมาก
ไม่เพราะว่าเพื่อนในวงการเนี้ยมันไม่มีผมหาไม่เคยได้เลย มันอยู่วงการนี้มาคนเดียวตลอดชีวิตอะ
โอเค เดี๋ยวพี่ให้ไลน์ลูกพี่ไว้แล้วก็มีอะไรคุยกันอยู่วงการนี้มาตลอดชีวิต
เผื่อคุยกันคุยเข้า
คนเดียวอะอยู่คนเดียวอะ เพราะคนอื่นเราพูดอะเขาแบบบ้าปะเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย
ตาสั้นเปล่านี่สายตาสั้นเปล่า
เสร็จสั้นเพิ่งทำเลสิกมา
ลูกพ่อ
ไอ้เต้ ลูกพ่อ
ของพี่เต้เอาอะไร
กินอะไรดีอ่ะมีน้ำแบบผลไม้สดอะไรบ้างไหมครับ
มีน้ำส้ม
ชาไทยหวานน้อย
เอ๊ะแต่ถามอันนั้นถามวันนี้แต่สั่ง
สองอย่าง อย่างที่สาม
อันที่ไม่ได้ถาม
โอ้ยชาไทยหวาน ขอโทษนะครับ
ที่นี่มีกระเช้าลอยน้ำใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกระเช้าลอยน้ำ
อย่าบอกนะว่าเราต้องลอยกระเช้าในตอนนี้เลย
โอ้โห
เพื่อถ่ายรูป
อันนี้ตัดทำเลยใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
อันนี้ทำเลย
ทำเลยเหมือนว่าตอนนั้นนึกว่าพามา survey ก่อน
เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้400 โล
bye bye คือมันน่ากลัวไหม แล้วเขาพี่เขาจะกลับมาไหม
กลับ
กลับมา ไม่
เอาแล้วต้องโชว์แล้วต้องโชว์ไม่มันอยู่ที่เลนมั้ง
ไหนก็ถ่ายจริงจังนะถ่ายจริงจัง
โอ้ย
ฮะ
ไม่ได้ใส่เมมมาไม่ได้ใส่เมมมา
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า
ลืมเอาเมมมา ไม่มีเมมให้ยืมมา ไม่เป็นไรครับผมใช้นี่ครับมือถือ
อ้าวแล้วผมกล้องมาเต็มเลย
อันนี้เป็น prop เป็น prop
สุดท้ายเนาะ
รู้สึกยังไงกับการที่เขาลืมเอากล้องมาเอาเมมมา
โอเคไม่ อ๋อรู้สึกไงกับรู้สึกปกติ รู้สึกเข้าใจได้
เดี๋ยวไปเอาเครื่องดื่มกัน
ไปไหนจ๊ะ
ปั่นจักรยาน
ฮะอากาศดีเลยเนาะ
เหมาะกับคน energy เยอะอย่างพี่เต
แต่ energy ไม่เกี่ยวกับแดดนะที่ลงมาเนี่ย
ถ้าพี่เตไม่เป็นดาราพี่เตคิดว่าตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่อะ
น่าจะอยู่ในบริษัทแบบไอทีสักบริษัทหนึ่งคือชอบพวกอิเล็กทรอนิกส์ด้วยไงพวกแบบกล้องมือถือทีวีแต่ก่อนสะสม
แรง
อืมอืมอืม
โบชัวของอะไรพวกเนี้ย พอเหมือนที่เขาบอกว่า มีความถนัดทางด้านเนี้ยการจำแนกแยกแยะ
อ่าอ่า
เราเลยชอบอะไรที่มันแบบเป็นสเปคอะเป็นแบบ
อ่าอ่า
category สิ่งของอะไรเงี้ยเตจะชอบอะไรพวกนี้อะไรเงี้ยพอพูดถึงที่จัดหมวดหมู่สัตว์นู่นนี่อะไรเงี้ยพอมันเป็นเกี่ยวกับคนเราก็เลยทำให้เราเหมือนแบบจำสิ่งนี้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจำแต่มันจำได้เองอะ
อ่าอ่า อืม
แล้วพี่เต MBTI อะไรคะ
INFP
พี่เผือกเคยทำไหม
เหมือนเคยแต่จำอะไรไม่ได้ในสิ่งที่ทำ
แล้วพอจะคาดพอเดาได้ไหมว่าคน character แบบนี้น่าจะเป็น
พอเราเริ่มจำของคนได้เยอะๆใช่ป่ะเราจะเริ่ม grouping แล้วว่าเราจะรู้เลยแล้ว
อืม อ่า
เพราะคนแบบนี้มันจะเป็นประเภทนี้นะ
แล้วเราก็จะสนิทกับ type ซ้ำๆอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าพอเราเริ่มสมมตินะเราสมมติเราเจอใช่ไหมแต่คุย
อ่า
พอคุยเริ่มสนุกคุยอะไรเงี้ยแต่ก็จะแบบอันนี้เป็นอันนี้ใช่ไหมเขาจะรู้เลยเพราะเรา
เดี๋ยวต้อง เขาจะรู้ไม่รู้ได้ไง
อ๋อ
type ที่เราสนิทจะมีสองสามแบบอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจับ
ถ้างั้นเดี๋ยวตอนไปขี่จักรยานกันอ่ะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวนั่งทำไอ้แบบสอบถามนี่
เอ้ยแบบว่าเนียนเลยนะ
เดี๋ยวนั่งทำแบบสอบถามแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าบุคลิกภาพของผมจะเป็นยังไง
เนียนเลยเนียน คิดว่าไม่มีช่องแล้วนะ เนียน
นี่ cheat day เวลาออกมาทำรายการได้กินอะไรที่มันแบบ ที่อยู่ที่บ้านภรรยาไม่ให้กิน
เรื่อยๆครับเรื่อย
ดีเต้าหู้ดีเฟรมได้ป่าวะเฮียหัวกูใหญ่เบ้อเร่อเลยแม่ง
ให้พี่เตนำเราไหม
ให้ใครตามมาพี่เตนำ
พี่เตนำไปเลยครับ
ไม่เป็นไรครับเปิดก่อนปุ๊บ 1 2 3ไปครับไป ขาตั้งเหรอครับ
ขาตั้งขาตั้งซ้ายซ้ายซ้ายขาตั้ง
ทำไมอ่ะ อ๋อโอเค
ขาตั้งไปข้างหน้าไปเลยข้างหน้าไปเลย
เฮ้ยไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ เฮ้ยสนุกอ่ะขับกลับกรุงเทพได้ปะ
กูละเสียวแขกรับเชิญกูแหกโค้งจริงๆเลย
เออ
ระวังระวังมีอะไรสวนมาเปล่าดูด้วยแต่ระวังลงขอบนะมึง
เฮ้ยเฮ้ยหมวกหลุด
รอเสียงด้วยเฮ้ยเต้ ข้างหน้ามีการเสียการควบคุมนิดหน่อยฮะคือชีวิตเตตะวันวันนี้ได้ลองมอไซค์ไฟฟ้าก็เลยขอใช้โอกาสให้เต็มที่ ถ้าเตมาซ้อนคันนี้จะได้ถ่ายเต็มที่เลยนะ
แม่ผมชอบขับด้วยนะผมอยากเผื่อไป cast Fast Furious ภาคไทย
สวัสดิ์เฉวียนเชียวเฮ้ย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 ลงซ้ายนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วคาแล้วตรงนั้นคาแล้วนี่ไงกูเสียความเร็วอีกแล้วคันหน้าเสียจังหวะตลอดเลยเนี่ยเกียร์ต่ำชิบหายเจน เจนไถเจนเอาขาลงมาเจนเอาขาลงมาชิบหายแล้วเจนถอยนะเจน เอาแล้วมึง มันชันมันชันลงแล้วเข็นลงแล้วเข็น เฮ้ยเฮ้ยดีๆนะอย่าบิดไอ้เตดีๆนะเอ้ย เสียวมันจริงๆเลยว่ะเอ๊ะแปลกๆว่ะ
ตัวแอน
โอ้ยเฮียเอ้ยเฮียไม่ง่ายนะเนี่ย
ตัวแอน
พี่เผือกไหนบอกมาพักผ่อน
ก็เนี่ยกูก็ด่าเจนอยู่เนี่ย
สนุกจังเลย
พี่เผือกเร่งความเร็วเลยครับให้เขาวิ่งตาม
พี่เผือกรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ปีงูพี่เผือกปีงู
ไหนงูอะไร
ไม่เหมือนปีงูเราต้องขับให้ฉวัดเฉวียนไง
ไปตรงๆไปตรงเราเป็นคนนะ
แล้ววันนี้นกไม่ออกมาเลย
ไหนนกอะชิบหายแล้วเตไม่มาทั้งตัวเลยอะ
เฮ้ยมีข้างบนนั่นไง
ไม่อย่างนี้
อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย
อย่าเรียกว่ามีมันต้องเยอะกว่านี้อย่าบอกนะเตตะวันมานกไม่ออกอีกแล้วเนี่ย
ไหนอะ
เกิดแต่กับเตอะ <laughs> อีกแล้วเหรอ
ตรงเนี้ยนกต้องออกแล้วเต
หรือวันนี้หยุดนะคะตะเลิก
โอ้ยนี่ไงเหยี่ยวแดงข้างบน
โอ้ยถ้าอย่างนี้อย่าเรียกว่ามีเลยจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ดีไซน์ของเหยี่ยว
แต่ตรงเนี้ยเป็นแหล่งแบบเหยี่ยวแดง
กูยังไม่เห็นสักแดงหนึ่งเลยตอนนี้แดงสุดก็มีเสื้อเตตะวันใส่ข้างหน้าเนี่ยตอนนี้ปัญหาเดียวเลยนะครับนกไม่มาครับ
พี่เตถ่ายนกอะไรก็ได้
เออถ่ายนกอะไรก็ได้ได้ไหม
ได้จะได้ไปกินข้าว
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวไหนที่เตจะถ่ายได้เลยนะฮะ
นกพิราบก็ได้
โอ้ยถ้านกพิราบไม่ต้องมาถึงนี่
ถ่ายสุขุมวิทก็ได้
ไปสุขุมวิทไปหนามหลวงก็พอ
เขาดูทำอะไรยุกยิกยุกยิกตลอดเลยนะ
ไม่รู้ยุกยิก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 เนี่ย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 ดูไม่ค่อยมั่นคงอ่ะตลอดการขับมาเนี่ย
ดูดูโอ๊ยโอ๊ย
ไหนครับไหนนกอะ
ไม่มีทั้งตัวเลยเตตอนนี้จะหาสักตัวที่อยู่นิ่งๆให้เตได้ซูมถ่ายหน่อยเนี่ยยังไม่มีเฮ้ยนั่นไงถึงแล้วขอบทะเลแต่ยังไม่เจอนกเลยอ่ะกูออกมาฟ้ากว้างแล้วยังไม่เห็นนกสักตัวเลยเนี่ยเฮ้ยมีอยู่สุดเลยแล้วก็ไปถ่ายในร่มไงเอาละ โอเคหรือเราถ่ายชาวประมงวิถีชีวิตไปเฮ้ยนั่นไงเตโขดหินเต
อยู่นั่นน่ะยืนอยู่
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถึงเมาถึงเมาถึงเมาอ่ะมาดูว่าเตกับนกนะครับ
เฮ้ยครับปรับ white balance ก่อนตอนนี้เป็นไรไม่รู้
บอกไปแล้วมาลาอีก
อ่ะ
บอกแบบบอกว่ารอแป๊บนึงตัวเดิมมันยืนรออยู่นานแล้วนะ
แล้วปรับเสร็จไป บอกว่าเสร็จยัง
บอกเมื่อไหร่พี่เตจะถ่ายหนูสักทีเนี่ย เฮ้
นี่ไงนี่ไงนี่
ยได้เหรอได้เหรอบ้า
อ่า
เวลาสะพายกล้องแล้วลุกมันเท่
เออ
เท่
ตึง
เนี่ยแอคด้วยพอชมนิดนึงแอคเลย
เอาเลยอุ้ยมาตัว
ไปแล้วไปแล้ว
พี่เบิร์ดทำเป็นเอาไอติมไปล่ออย่างนี้ได้ไหมครับ
แล้วนกกินไอติมเหรอ
นี่คือตรงที่เราตอนแรกเห็นว่านกบินเยอะคือตรงนี้เหรอ
ใช่
อ้าวแล้วทำไมตอนนี้
มันเหลือเท่านี้ตอนเตมา
จริงๆตรงนี้มันเป็นดงที่แบบเขาบอกมีเหยี่ยวแดงแต่ก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์แบบฟ้าผ่าไปแล้วมันก็หายไปแป๊บ
ดงเหยี่ยวเลยเหรอ
เหยี่ยวแดงตายอีก
นึงแต่ว่าตอน
ฟ้าผ่าลงนกเลยเนี่ยนะ
ลงเหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดงตายอีกกูจะมาถ่ายเหยี่ยวแดงเจอมีแต่นกสีขาวปั่นจักรยานแล้วร้อนมันเจอเหยี่ยว
ลงแหล่งที่มันอยู่อ่ะ
ใช่
แดงเหยี่ยวแดงโดนฟ้าผ่าอีก
แดงสุดตอนนี้คือเสื้อเตอย่างเดียวอยู่กันมาทั้งวันแล้วเตมีวันที่แบบเหนื่อยบ้างไหมวันนี้ไม่เหนื่อยเหรอ energy แบบโอ้โหถามจริง
คืออะไร
มีวันอ่อมวันยมบ้างไหม
ไม่อ่อมเลยอ่ะถ้าตอบอันนี้ในวงการหรือนอกวงการ
เอานอกวงการเลย
ถ้านอกวงการทุกคนมันต้องมีวันเขาเรียกมีช่วงอ่อมบ้าง
ใช่
ทั้งวันหนึ่งอ่ะส่วนพี่เผือกจะชอบอ่อมช่วงไหนบางทีจะชอบแบบติดอ่อมบ่าย
ออมบายเหรอ
อ่อมบ่าย
เอ๊ะเหมือนเป็นคำไทยวะวะ เหมือนอ่อมเบรยอ่อมบ่าย คือพี่อ่อมทั้งวันพี่เป็นคน
จริงเหรอ
energy แบบถ้าไม่ทำงาน
งั้นขอแนะนำได้ไหมคือเตจะไม่ค่อยอ่อมเพราะว่าหลังๆดูแลตัวเองดีขึ้น
เฮ้ยได้สิ อืมอืมอืม
เยอะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือเวลาเราทำงานหนักๆนอนน้อยออกกองไงพี่เผือก
อืม
get ป่ะมันจะแบบมันจะมีช่วงที่เราแบบบ่ายๆเราจะชอบแบบเหมือนยมๆอ่อมๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
ยิ่งเรื่องข้าวในกองพี่เผือกเวลาทำงานอ่ะแบบมันจะชอบได้กินข้าวที่ไม่ได้ไม่อร่อยนะแต่มันไม่สารอาหารไม่ครบ
ไม่ค่อยครบอาหารไม่
โอเคใช
บางทีเป็นข้าวแห้งๆหมูแดง
ครบ่
อ่าอ่าอ่า
จบ มีอยู่2หมู่แต่ทำงาน4 โมงถึง4 ทุ่มใช่ไหมแล้วมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวของการกินข้าวเย็นอ่ะ
อืม อืมอืม
แล้วพอเราแต่งหน้าเสร็จอ่ะมันก็ต้องเริ่มงานแล้วเราก็ต้องกินแบบ
อืม กินเร็วๆใช่ใช่
ยัดๆอ่ะซึ่ง มันทำให้วันๆหนึ่งเต้รู้สึกว่าแบบได้สารอาหารไม่ครบ
เออแต่ก็จริงนะ
วิตามินเกลือแร่ได้ไม่ครบเลย
เมื่อกี้ยังคุยกับเจนเลยเวลาออกกองคือวัน cheat day คือจะอาหารมันจะกินไม่ค่อยแบบเหมือน
เออกินทุกอย่าง
กินบางที
กับเรา
อืม
กินไม่ดีด้วยแล้วกินไม่พอด้วยอะไร
อยู่บ้านใช่ใช่
อืม
เงี้ยซึ่ง
ใช่ใช่
เวลาเราแบบร่างกายเราขาดวิตามินแร่ธาตุเยอะบางทีภูมิเราตกพี่เผือกเวลาเราภูมิตกแล้วร่างกายไม่แข็งแรงมันก็เสี่ยงที่ทำให้เราแบบป่วยง่ายขึ้นแล้วช่วงนี้แบบ
อ่า
มีแบบโรคเยอะด้วยใช่
โรคเยอะโรคแปลกๆเยอะ
อืมอืม
ใช่แล้วเหมือนอ่ะฝุ่นอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาเรียกว่าฝุ่นมันจะเล่นงานเราได้ยิ่งช่วงที่เราแบบภูมิไม่ดีอย่างเงี้ยเราจะเป็นอะไรได้ง่ายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นมานิดนึง
จริง อืมอืม เฮ้ยเฮ้ย แล้วมีเคล็ดลับการดูแลตัวเองไหม
ผมดูแลตัวเองดีครับดูแลตัวเองดีตั้งแต่หัวจรดเท้า
เฮ้ย
อ่าทั้ง
เฮ้ยจริงด้วย
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่หัวจรดเท้าเลยอ่ะ
ผมดูแลตัวเองดีตั้งแต่หัวจรดเท้าให้ร่างกายไม่ยมไม่อ่อมพร้อมลุยทุกกิจกรรมครับพี่เผือกให้ทำอะไรผมทำเต็มที่หมดเห็นไหมเมื่อกี้
โอ้จริง
ให้ขี่ปั่นไม่เคยปั่นแต่ไม่มียมไม่มีอ่อม
คือบอกให้ซ้อนก็ไม่ยอม ซ้อน
UV index จะ12 13
ใช่
so what
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเกริ่นมาขนาดนี้ต้องเข้าแล้ว
กล้องจะหนักแทบถ่วงคอ so what
นี่ไงเป็นไงเป็นไง
ผม boost energy ทุกวันเตกินเซนทรัมพร้อมอาหารเช้าทุกวันวันละ1เม็ดแค่เม็ดเดียวครบจบสะดวกง่ายมากครับไม่ต้องกินเป็นกำๆหรือว่าพกเป็นตลับแต่ก่อนนึกออกไหมเวลาคนดูแลตัวเองจะชอบทำมาเป็น
อ่า
ทำมาเป็น
แบบหยิบเป็นตลับ
อ่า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 
เป็นช่องเป็นช่องเลย กินทีกำเท่านี้
แล้วบางทีอันนี้คือข้อเสียนิดนึงนะครับบางทีการกินเป็นกำอย่างนั้นเราไม่รู้ว่าเรามีอะไรเกินหรือขาดบางทีแบบได้นี่เยอะอยู่แล้วกินเกินเข้าไป
ใช่ใช่
อืม
สะสมอีก
ใช่
เม็ดเดียวจบครับเซนทรัม
โอ้ดี
พกมาไหมคะวันนี้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊ก
พี่ เผือกอาจจะคิดว่าเฮ้ยป่าชายเลนทำไมมีงูหางกระดิ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่เหรอ ไอ้ยา
เซนทรัมที่เตพกมา
โอ้โหเออมันจะโลโก้
เตบังโลโก้ค่ะ
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว
5 4 3 2นี่ครับเซนทรัมที่เตพกมา
นิดเดียว เฮ้ยไม่น่าล่ะเสียงอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
และ นี่คือ size mini เอาไว้เนี่ยวันที่เตมาอย่างเงี้ยมาพกออกกองอะไร
อ่
อ๋อ
เงี้ยถ้าอยู่บ้านเนี่ยจะเป็นขวดใหญ่ตั้งไว้ตอน
า
ที่ขวดเขาใหญ่ๆเท่า
เช้า ประมาณเล็กกว่าหน่อยนึง
ใหญ่
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> แต่อันนี้เป็นแบบสำหรับพกพาครับ
พกพาเออดีจังเลย
ผมตั้งใจมาให้พี่เผือกเต็มที่ตรงนี้เนี่ย
อ่า
เกิดผมปั่นจักรยานตกไป
ตกน้ำไปทำไง
ไม่เครียดนะเพราะว่าหาซื้อง่ายมาก ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปมีหมด
อ๋อเกิดเราทำหล่นน้ำ
ใช่
อ่า
ไปก็เอ้ย
บางทีเราปั่นจักรยานบางทีเรา adventure อยู่อย่างเงี้ย
หายาก โอเค
กลิ้งหล่นไม่เป็นไรหาซื้อได้ง่ายด้วย
ขับรถไปร้านขายยาชั้นนำ
ใช่การที่อยู่ในร้านขายยาชั้นนำแสดงว่าต้องเป็นนึกออกไหมเขาเลือกแล้วอ่ะ
ใช่เขาเลือกครับ
แล้วช่องทางออนไลน์มีไหมคะ
ช่องทางไลน์มีเวอร์
<laughs> มีเวอร์
มีเวอร์ทุกช่องทางออนไลน์พี่ขวดสามารถไอ้พี่ขวดพี่ เผือกถามว่าซื้อ
พี่อะไรนะเมื่อกี้พี่ขวด
เพราะว่าถึงขวด
พี่ขวดให้ไปซื้อสามเผือกหรืออะไร ดีนะเตนะเพราะว่าพี่เองเนี่ยรู้สึกว่าพี่เนี่ยแก่ขึ้นทุกวันเมื่อกี้ขนาดขี่จักรยานไฟฟ้านี่ยังหอบเลยพี่ทำงานถ่ายงานกลับไปก็ต้องไปเล่นกับลูกอีกสารพัดหน้าที่
โอ้
energy พี่แต่บางทีมันก็อ่อมก็อยากจะ boost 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 ให้เหมือนเตบ้าง
งั้นอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ
ยังไง
กินตัวเดียวกับแม่เต็มไหมซินทรัมเซนเวอร์50 plus อันนั้นจะเป็นรุ่นไม่ก็พี่ขวดไม่พี่เผือกไม่ขวด
พี่ขวดซื้อไปสักเผือกหนึ่งแล้วก็กินวันละเม็ดให้เหมือนแม่เต
คือพี่เผือกเกริ่นมาเยอะว่าโหมันทั้งแก่แล้วเรื่องลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรื่องเซนถ้าเรื่องนั้นนะแต่ว่าเซนทรัมซิลเวอร์50 plus
คือแนะนำรุ่นแม่ให้เลยเหรอ
ไม่เราเริ่มก้าวเข้าสู่
อาจจะตอบโจทย์กว่า
อาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าก้าวเข้าสู่
Golden Era หรือว่าวัยทองของพี่ให้พี่ลองนะ
ใช่ใช่ใช่
กินเลยเหรอ
แต่ต้องกินพร้อมอาหารไงเดี๋ยวเราไปกินข้าว
อะไรกินเขาค่ะ
อ๋อ
อุ้ยดูท่าเปิด
ครับ
แล้วเป็นครับนก
คลายลงนิดนึงก็ได้ตรงนี้คลายลงนิดนึงก็ได้หน่อยพอบอกล็อกแล้วล็อกเป๊ะเลยอ่ะวันละเม็ดนะ
วันละเม็ดครับวันละเม็ดพร้อมอาหารเช้าอย่างงานที่เราทำอยู่ตรงเนี้ยยิ่งคนแนวเราเนี้ยมันอ่อมไม่ได้เลยเนอะ
อืม
มันต้องมี energy ตลอดเวลาไหนจะต้องแบบท่องบทจำสคริปต์
อืมอืมจริง
ยิ่งต้องมีทำภารกิจอะไรเงี้ยเยอะแยะอย่างเงี้ยมารายการนี้ครับเตพร้อมมากครับเพราะเตดูแลตัวเองดีครับเตกินเซนทรัมกระปุกนี้เลยครับตอบโจทย์เตเตไว้ใจครบจบสำหรับเตจริงๆครับเตช่างเลือกเลือกแล้วต้องดีเท่านั้นครับ
อืม อืม ต้องกินพร้อมอาหารใช่ไหม
พร้อมอาหาร
โอ้ตอนนี้ยังเช้าอยู่พอดีเลย เพิ่ง8 โมงเองเพิ่ง8
เช้าเหรอ
โมงเองเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็เรากินเซนทรัม
อ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวสายกันไง
เฮ้ยอะไร
ถ่ายนกครับ
อุ้ย แวะถ่ายนกแต่มือเขาไม่คลายเลยนะ
ฝากพี่ถือไหมเอาไง เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน
เราจะขึ้นเรือไปกินข้าวกัน เรามาถึงร้านความสมใจแล้วเรียบร้อย
ลูกขอตักให้พ่อได้ไหมครับ
อ่ะได้เอาเลยค่ะ ปะปี
ลูกครับ
เยอะไหมครับคุณพ่อ
เพราะไม่ต้องเยอะมากลูกมามีสั่งให้ลดแป้งอันนั้นก็น้อยไปลูกไอ้ที่ตักมาตอนแรกดีแล้วลูกเอ้ย
โอเคประมาณนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
กินนี้ดีกว่าครับมันกับข้าวเยอะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ลูกก็กินไม่เยอะเหมือนกัน
ครับอุ้ย
โอ้ ได้เจเยี่ยม
คอนเทนต์แหละ
เชื่อแล้วเขาบอกว่าเขากินเยอะเอาอีกได้เอาอีกได้เอาอีกไหม
เตคอนเทนต์แหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเติมเลยเดี๋ยวตามเลย
โอเค
มีเตกับพี่มาวินทวีผลสองท่านที่กินทั้งหม้ออย่างเงี้ยเอานี่หอยแครงนี่อยากลองมานานแล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่อุ้ยน่าให้เจอกันนะ
เพราะว่าร้านนี้น่าจะเด่นหอยแครงเพราะทางเดินเข้าหน้าบริเวณหน้าร้านนะครับมีเปลือกหอยแครงเต็มเลย
คือใช้เปลือกหอยแครงถมที่
ใช่อันนี้เรื่องอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวตอน
นี่เรื่องจริงไป
เอาจริงจริง
ออกไป insert ได้เลย
insert เลย
นี่ไม่ได้พูดเล่น
นั่งเรือมา10 นาทีนะทุกอย่างมันต้องนี่ใบอะไรเนี่ย
ใบชะครามนะครับเพราะเป็น signature ของที่นี่
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
มันเขียนในเมนูครับ
<laughs> นึกว่าทำกันบ้านมาอะไรมา
อ่านว่า
ใบชะครามอร่อยดีนะครับ
ใบชะครามดีนะ
คุณพ่อครับเดี๋ยวตักนี้ให้เฮ้ยเดี๋ยวต้อง lady first
ครับน่ารักนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ก่อนครับ
ปกติพี่เตได้มีโอกาสออกมาเที่ยวอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ช่วงตั้งแต่ต้นปีนี้น้อยมากครับเพราะว่าบินไปต่างประเทศบ่อย
ไปโชว์ที่ไหนมาบ้าง
เพิ่งไปมานะคือเหมือนครับเดือนมกราครับไปโรมแล้วต่อโตเกียวแล้วก็ไปอเมริกาต่อเลย
ครับ ในทริปเดียว
ในทริปเดียว
โรมก่อน
โรมก่อนแล้วกลับมาญี่ปุ่น
แล้วโตเกียวแล้วก็ไปอเมริกาใหม่
เพื่อให้ร่างกายมันงง อยู่ที่ประมาณ5 วันกำลังพอให้ร่างกายมันกำลังจะเริ่มปรับแล้วค่อยย้าย
เปลี่ยนอีกแล้ว
แล้วไม่ค่อยได้พักผ่อนอย่างนี้มันไม่ยมอ่ะเวลาไปทัวร์
ไม่ยมนะแต่ว่ามันไม่ยมอยู่แล้วจะยมทำไมครับ
ธรรมชาติมากเลยอ่ะ
ไม่ยมมันช่วยได้เวลาเราขึ้นเครื่องบิน
ไม่ยมนะครับ
อ๋อนี่กินพร้อมอาหารไง
ร้ายจริง
วันละเม็ดพร้อมอาหารครับ
โอ้โหเมื่อกี้ที่ตบเข้าไปคือมีเม็ดไหม
มี
<laughs> มีเห็นอยู่เห็นอยู่
อินเสิร์ตแนวทองได้ไหมครับเป็นภาพกำลังเงี้ย
ไหลลงไป
วันนี้เราก็ได้พาเทชาวานมาทำกิจกรรมเยอะมากโดยหวังจะให้เขายมให้เราเห็น
เขาไม่ยอมเลย
แต่เขาก็ไม่ยมเลย
ฟิวนะ
แต่ตอนนี้ลมไอยมมันไม่ยมหรอกแต่ลม
ลมอ่ะ
ย้อน
เข้าใจสิ่งที่จะอยากได้ไหมครับที่แบบ
เข้าใจครับ
แมะลงมาอย่างเงี้ย
แต่กลายเป็นหนูราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ เหมือนถ่ายบรีฟเราหวังอย่างยิ่งว่าวันนี้จะให้เตในหมดพลังอยากจะให้เขาเพลียให้เห็นต่อหน้าแต่ว่า
ไม่เลย
เขาก็ไม่ยมไม่อะไรเลยไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน
เสริมอาหารด้วยเซนทรัมวันละ1 เม็ดครับ
เป็นไงบ้างพี่เตวันนี้มาเที่ยวด้วยกัน
ก็เหมือน feel มาเที่ยวกับคุณพ่ออย่างนี้เลยถูกไหม
ใช่
คนดูประมาณนั้นคนดูคิดว่าประมาณนั้น
โหถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกเตจะได้เอามา2 รุ่น
อ๋อเอารุ่นคุณแม่มาให้ด้วย
<laughs>
นี่อาจจะให้กูกินอย่างเดียวกับแม่ตลอดต้องรุ่นอะไรนะ
เซนทรัมซิลเวอร์50 plus ครับ
Silver 50 plus
ใช่ครับ
50 up เหรอ พี่เพิ่ง 4 ต้นเองนะแต่ให้พี่กินเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ยังไม่ถึงนะ
มันแต่ว่าวันนี้ก็แอบชิลกว่าครั้งที่แล้วแหละหมายถึงว่าก็
ชิล
feel มาแบบปั่นจักรยานถ่ายรูปกินข้าวเหมือนแบบมาเที่ยววันหนึ่งเลยครับ
ใช่ใช่ เหมือนเป็นการสำรวจพื้นที่มากกว่าวันนี้ไม่ต้องแข่งขันเดี๋ยววันนี้เราก็จะลาไปด้วยบรรยากาศการแทะปูนะครับปูไข่
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะไป survey ที่ไหนก็รอติดตามนะคะบ๊ายบายพี่เตระวังนิ้วโป้ง
จ้า
<laughs> หนีบแก๊ปเข้านิ้วโป้ง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ